ตัวนี้เป็น AO9C เป็นซีรีส์ 7 นะครับ ซีรีส์ 7 ติด AO9C สองหัวนี้เป็นยูโรไฟนะครับ รุ่นใหม่ภายในดำนะครับ ภายในดำรุ่นใหม่ยูโรไฟ คอนโซลภายในจะเป็นสีดำหมดนะครับ เป็นบันไดยาว 2 คันหน้านะครับ ใครจะใส่เป็น 12 ล้อก็มาเลือกได้มีหลายชุด เครื่องก็แดงๆ สวยๆ นะครับ ชุดนี้ก็ใช่ ชุดนี้ก็ยูโรไฟนะครับ เครื่องแห้งๆ เลย แดงๆ หัวก็สวย เป็นภายในดำทั้งคู่เลยตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นซีรีส์ 7 ตัวนี้เพิ่งเปิดตู้แล้วก็วันที่เปิดตู้ก็มีลูกค้าจองเลยนะครับ ตัวนี้เป็นยูโร 4 นะครับ เครื่อง E13C ตัวนี้ขายละ